ทายชื่อแร็ปเปอร์ต่างประเทศ
โหยิ่งไม่รู้เลยอะ
คนนี้ใครครับ ไทยอะไรครับ ไทย
ไทคูน
ริวอะไรครับ ริว
ลิวเบบี้
Sell my soul, I take it back, I'm slime forever. Give me that. I put bust down on the whole game, we gon' shine.
คนนี้ใครครับ เคนดิกเคนดิก
เคนดิกล็อก
คนนี้คาน
คานเย่
คานเย่อะไรครับ
คานเย่ก็มีแค่นั้นไม่ใช่เหรอ อ๋อคานเยเวสเอ
เอ อ
อ
คนนี้ใครครับ มาร์เคิล
ซักเคเบิร์ก
Hi, my name is Mark Zuckerberg.
คนนี้ใครครับ ริว
ริวปัด
พวกกูนับเงินกันแต่แบงค์สาวบอกกับปากคือกูแรงสิ่งที่มึงทำกูไม่เห็นและไม่ใช่การแสดง
คนนี้ เอ็น บี เอ ยัง
ยังโอ้
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็น
คนนี้ใครครับ เมแกนทีสตาร์